ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับเพจร้านมีดคมอีกครั้งนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นมีดชุดเกรดพรีเมียมนะครับวันนี้ก็มาให้ชมด้วยกันทั้งหมด4เล่มนะครับ สวยๆนะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับ ทุกเล่มเลยนะครับ เล่มนี้นะครับความยาวใบมีดอยู่ที่6นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ 1.2 นะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับเซาะร่องแล้วก็ตีลายนะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลลิเมตรนะครับเหล็กผานรถไถนะครับสวยๆนะครับ คมกริบนะครับ สวยงามนะครับ ครับต่อไปเล่มที่2นะครับเล่มที่2ก็เป็นมีดเหน็บ 5.5 นิ้วนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับเป็นไม้พยุงนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับใบมีดยาว 5.5 นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ 1.2 นะครับตัวนี้นะครับสันหนาอยู่ที่4มิลลิเมตรนะครับ คมกริบนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาสะดวกนะครับ ใส่กระเป๋าใส่ย่ามได้นะครับ สวยงามครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตัวมีดแล่นะครับ ทั้งด้ามทั้งปอกนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับลายไม้สวยงามนะครับ ไม้มงคลนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่2นิ้วนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลลิเมตรนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนชุบแข็งนะครับ สวยงามนะครับใช้แล่ใช้เฉือนใช้หั่นนะครับดีนะครับชุดนี้นะครับ ด้ามฝักไม้พยุงนะครับสวยงามนะครับ ครับต่อไปเล่มสุดท้ายนะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับใบมีดยาว9นิ้วนะครับ ชุดนี้เป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ ให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนชุบแข็งนะครับอบคืนไฟนะครับ2รอบนะครับความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่9นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่1นิ้วนะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลลิเมตรนะครับสวยงามนะครับ ใช้แทงใช้เฉือนใช้หั่นนะครับ ดีนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ เซาะล่องตีลายนะครับ สวยงามนะครับ ครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านมีดคมนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ